สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ ผมได้เครื่องเล่นวีดีโอเทปมา1เครื่องแล้วครับแล้วก็เป็นตัวที่แปลงไฟล์จากม้วนวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับแปลงไฟล์จากม้วนวิดีโอจะทำการ ทดสอบนะครับในการ record นะครับอันนี้เป็นม้วนวิดีโอเก่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ2531นี่ก็667แล้วนะครับ30กว่าปีที่แล้วนะครับผมจะมาลองเปิดดูนะครับว่าม้วนอะไรนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง record สัญญาณต่างๆนะครับจะ record สัญญาณอะไรก็ได้นะครับผมนำสัญญาณจากตูดเครื่องเล่นวิดีโอมานะครับเหลืองขาวมา เหลืองก็สัญญาณภาพนะครับขาวก็สัญญาณเสียง มาเข้าในนี้นะครับ นำสัญญาณจากเครื่องเล่นวิดีโอเทปเครื่องนี้นะครับมาเข้าเครื่องที่จะ record สัญญาณภาพนะครับอ่ะ ได้ม้วนวิดีโอเก่ามาม้วนหนึ่งนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า เป็นม้วนอะไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดจะ play เลยนะครับ play สัญญาณมาที่นี่เลยนะครับมากด สัญญาณทีวี in นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ถ้าจะ record ก็กดปุ่มแดงๆได้เลยนะครับนี่สัญญาณวิดีโอนะครับจากที่นี่มาที่นี่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ record หรือว่าอัดสัญญาณม้วนวิดีโอมานะครับอ่ะ ผมอัดสัญญาณเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้มันขึ้นคำว่าทีวี rec แล้วนะครับก็คือ
รายการที่ห้า
record นะครับ
โขน เรื่อง รามเกียรติ์
นี่นะครับสัญญาณวิดีโอนำสัญญาณมาที่นี่แล้ว
ชุด ไมยราพสะกดทัพ เรียบเรียงบทกำกับการแสดง
ก็ดีทีเดียวนะครับสะดวกนะครับ
อาจารย์ประพันธ์ นันทชาติ รายนามผู้ฝึกสอน
มันสะดวกนะครับตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ
นายสมโภชชัยยะเกษตฤทธิ์
สะดวกสำหรับการพกพาไปในที่ต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ
นายสิริพันธ์อัตวัชระ นายปฐม วรรณนิยม
นี่ครับ
นายไตรรัตน์ พิพัฒน์พืชผล
เจ้าเครื่องเล่นวิดีโอเทปซัมซุงตัวนี้นะครับนำสัญญาณ
นางไมศรีเสน นางสาวณัฐพรสำราญทอง
ภาพและเสียงมาตามสายนี้แหละครับ
นางสาววิยดาภูมมานนท์
มาเข้าที่นี่นะครับแล้วก็ เป็นสัญญาณภาพมาเข้าที่นี่แล้วก็ record เลยนะครับ
นางสาวเรณูรัตน์พุทธจ้อย นางสาวปานปรารมอนันตชัย
นี่ครับ
นายสมเกียรติวรรณเจริญ
ก็มา record เอาที่นี่เลย
นางสาวอภิรมย์ พีรนานนท์ นายดนัย พลับประสิทธิ์ เนื้อเรื่องก่อนแสดง พระราม
เดี๋ยวผมจะลอง record ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับว่า
นำไพร่พลพิชิตกรุงลงกา
มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดดูนะครับเดี๋ยวจะ
ที่เชิงเขาแก้วมรกต
record ไปเรื่อยๆ
ทำศึกกับฝ่ายลงกาหลายครั้ง ซึ่งก่อนจะทำศึก ได้ใช้ให้หนุมาน องคต ชมพูพาน
นี่ 30กว่าปีที่แล้วนะครับเด็กๆในนี้
ไปสืบดูลาดเลาในกรุงลงกา
ถ้า 30กว่าปีที่แล้วตอนนี้เขาน่าจะ
และให้หนุมานนำสไบและแหวนไปมอบให้นางสีดา
40-50แล้วนะครับนี่ <laughs> เก่ามากๆนะครับผมไปได้
หนุมานทำเกินคำสั่ง
ม้วนวิดีโอเทปจากตลาดนัดมานะครับ
เข้าทำลายสวนหลวงของทศกัณฐ์
นี่ครับใช้เจ้า
ฆ่าสหัสกุมาร
ซัมซุงเครื่องนี้แหละครับในการ record มา
คือกุมารยักษ์บุตรทศกัณฐ์ 1,000 คน
ในการนำสัญญาณมา record
ตายสิ้น แล้วใช้เล่ห์หลอกให้ทศกัณฐ์จุดไฟเผาตนเอง แล้วเหาะไปให้ไฟจุดตามบ้านเรือน
เดี๋ยวถ้าผม record เสร็จนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ
เมืองลงกาก็เสียหายมาก จากนั้น พระรามจึงให้องคตถือสาร ขอให้ทศกัณฐ์ส่งนางสีดาคืน
เดี๋ยวผมจะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องทำศึกกัน
มาทดสอบให้ทุกท่านดูนะครับถ้าหากว่ามันเสร็จนะครับคุณผู้ชมครับ
ทศกัณฐ์ไม่ยอม ครั้งนี้ องคตฆ่าอสูรเสนีทั้งสี่ของทศกัณฐ์ตาย ฝ่ายทศกัณฐ์ต้องการจะหลอกฝ่ายพระราม จึงใช้ฉัตรวิเศษ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่มัน record
ซึ่งบังแสงอาทิตย์ได้
ม้วนนี้เสร็จนะครับคุณผู้ชมครับ
ของสมเด็จพระเจ้าปู่ของตน
นี่แหละครับคือการบันทึกสัญญาณนะครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นกลางบังกรุงลงกา
เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้ดูเหมือนเป็นกลางคืนตลอด
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ stop นะครับจะทำการ หยุดการ record นะครับแล้วก็ ทำการ stop เจ้าเครื่องเล่นวิดีโอแล้วก็เอาม้วนออกมานะครับ เดี๋ยวเอาม้วนออกมา นี่นะครับ เอาม้วนออกมาแล้วก็ทำการปิดเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็ จะมาดูกันที่นี่นะครับที่ผมทำการ record ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมาตรงคำว่า play นะครับแล้วก็จะกดเล่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูสักคลิปหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมปิดเอาม้วนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับม้วนมันเมื่อสักครู่นี้เอาออกมาแล้วนะครับนี่ครับ หลังจากที่เรา record มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาไป อัปโหลดขึ้น YouTube หรือเอาไปลงแผ่น DVD ได้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ ถือว่าสะดวกมากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา record ได้นะครับก็จะเป็นไฟล์อยู่ในนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเราสามารถนำไป ต่อสายเข้าคอมพิวเตอร์ อัปโหลดขึ้น YouTube หรือต่อสายเข้าโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ได้ตั้งหลายไฟล์นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นการทำการทดสอบ ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ